นะคะท่านผู้ว่าก็จะมาร่วมเสวนากับเราด้วย
นักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสุรินทร์ค่ะ ก็รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ทุกๆท่านได้สละเวลามาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ
ส่วนราชการและก็พี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านครับ สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสุรินทร์นะครับมีการจัดกิจกรรมผู้ว่าพบปะสื่อมวลชนและเครือข่ายประชาสัมพันธ์จังหวัดสุรินทร์ขึ้นมาครั้งนี้เป็นครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับภายใต้โครงการประชาสัมพันธ์การขับเคลื่อนการพัฒนาจังหวัดสุรินทร์คือพบปะพูดคุยกับพี่น้องสื่อมวลชนในจังหวัดสุรินทร์เราที่ในทิศทางการพัฒนาจังหวัดสุรินทร์นะครับรวมถึงทาง กองหลักสุรนารีนะครับจะมาเล่าถึงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา
พี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพรักทุกท่านครับ ผู้ว่าพบสื่อมวลชนและเครือข่ายประชาสัมพันธ์จังหวัดสุรินทร์นะครับครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับจะได้เชิญท่าน รอง กองกำลังได้มาพบปะด้วยวันนี้นะครับเปลี่ยนแนวนโยบายในการขับเคลื่อนการความมั่นคงภายในด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็รอบรถเรื่องนี้ที่สนใจให้ความสำคัญอยากจะให้ส่วนราชการนั้นได้มาพูดคุยก่อนที่ผมจะพบปะกับท่านก็อยากเชิญท่านรอง ผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีนะครับเพราะตอนนี้เป็นที่ สนใจของพี่น้องประชาชนทั่วไปได้พบปะพูดคุยก่อนนะครับ
เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัด สุรินทร์ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ท่านปลัดจังหวัดสุรินทร์หัวหน้าส่วนราชการพี่น้องสื่อมวลชนท่าน ประชาสัมพันธ์จังหวัดที่เคารพทุกท่านครับกองกำลังสุรนารีรับผิดชอบพื้นที่ ในการป้องกันชายแดนไทยกัมพูชา ไทยกับสปป.ลาวในพื้นที่ห้าจังหวัดชายแดน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างของ โดยเริ่มตั้งแต่จังหวัดอำนาจเจริญ อุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์และบุรีรัมย์ รวมทั้ง จัดตั้งกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสองส่วนแยกสอง รับผิดชอบพื้นที่ตอนในเพิ่มอีกสามจังหวัดได้แก่จังหวัดยโสธรร้อยเอ็ด และมหาสารคาม โดยมีพื้นที่รับผิดชอบตลอดแนวชายแดนรวมเจ็ดร้อยห้าสิบกิโลเมตร แบ่งเป็นด้านสปป.ลาวสามร้อยแปดสิบเจ็ดกิโลเมตรด้านกัมพูชาสามร้อยหกสิบสามกิโลเมตร สำหรับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาในปัจจุบัน ทั้งสองประเทศยังคงมีการวางกำลังเผชิญหน้าตาม พื้นที่ชายแดน ส่วนฝั่งสุรินทร์ของเราก็คงจะเป็นในเรื่องของการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ โดยเฉพาะปราสาทตาเงินธมปราสาทตาควายนะครับ ก็ที่ผ่านมาก็จะเป็นในเรื่องของ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าพันคอที่เป็นสัญลักษณ์ของ ประเทศของตนเองสนับสนุนส่งมอบ สิ่งของบำรุงขวัญ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องอุปโภคบริโภคเครื่องมือเครื่องใช้จำเป็นต่างๆให้กับหน่วยทหาร ชายแดนในพื้นที่ ตลอดแนวชายแดนทำให้ทหารไทยทุกนายมีขวัญกำลังใจมีความพร้อม ที่จะปฏิบัติภารกิจอย่างเต็มขีดความสามารถในนามกองกำลังสุรนารีจึงขอขอบคุณเป็นอย่างสูงยิ่ง และขอให้ทุกท่านเชื่อมั่นในกองทัพบกกองทัพไทย ว่าจะปฏิบัติภารกิจอย่างเต็มขีดความสามารถในการปกป้องอธิปไตยของชาติ สถาบันหลักของชาติให้คำมั่นว่าทหารเป็นที่พึ่งในทุกโอกาสซึ่งเป็นสิ่งที่กองกำลังสุรนารีและทหารทุกนาย ได้ยึดถือปฏิบัติพร้อมที่จะปฏิบัติในทุกสถานการณ์เพื่อความมั่นคงและความสงบสุขของประเทศชาติ
ติดลำพลอีกเลยในประเทศไทยนี้ เป็นไงครับลูกสาวเรียนตั้งสี่ปีนะครับวาสนาครับวาสนา
นี่เกี่ยวกับยาเสพติดอย่างเดียวนะครับ ไม่เอาข้อหาเกี่ยวกับเกี่ยวกับทรัพย์เกี่ยวกับร่างกายชีวิตทรัพย์สินไม่เอานะครับ เอาเกี่ยวกับยาเสพติดอย่างเดียว
นะครับทองคำแท่งทองคำอะไรเยอะแยะเลย ร้อยสิบห้าล้าน นะครับยึดปปสแล้วนะครับต่อไปครับฐาน ฟอกเงินฟอกเงินตอนนี้มีหนึ่งผมจับไปสี่ก็ผ่านแล้วสุดท้ายหมายจับออกที่หมายจับคดีร้ายแรง
ก็มีหลักการงาน ที่จะรับใช้พี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์อยู่ห้าหลักนะครับอันแรกก็คือในเรื่องของ เปิดบ้าน ห้าปอกันแล้วกันเนาะเปิดบ้านเปิดห้องทำงานนะครับ เปิดใจโปร่งใสและเป็นธรรมเอาให้มันจำง่ายก็เลยใช้ห้าปอ